ยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะ เช้านี้ที่อ่างทองนะคะ บรรยากาศยามเช้าสดชื่นมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เสียงนกเสียงกาเสียงไก่ขันยามเช้านะคะ นก เกาะอยู่บนนู้นไปแล้วนะคะ ตกใจเสียง ตกใจเสียงเมนะคะ บินไปแล้วนะคะนู่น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 โอ้โหคำเทศต้นนี้ต้นเล็กแต่ดอกเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ลมหนาวเลยนะคะ วันนี้ ที่อ่างทองนะคะ โอ้กี่องศาไม่แน่ใจเลยนะคะ วันนี้แต่หนาวมากเลยค่ะ ตอนเมื่อวานเมย์มานี่ไม่หนาวแล้วนะ มันแบบอากาศแบบ กำลังดีแล้วเช้านี้โอ้โห หนาวมากเลย ลมตึง <laughs> ลมเย็นพัดตึงเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปสูดบรรยากาศยามเช้ากันนะคะ จักรยานเสียนะคะ น้องเขายังไม่ได้เอาไปซ่อมมันเป็นจักรยานญี่ปุ่นมันหา ช่างซ่อมยากนะคะเพื่อนๆค่ะก็เลยว่าเดี๋ยว สายๆนะคะ จะลองโทรไปถามเพื่อนก่อนว่า พี่เขยเขาซ่อมรถอยู่ว่าเขาจะซ่อมได้ไหมคะ นี่บรรยากาศยามเช้านะคะ สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ลมพัดโชยฉิวเลยนะคะดูกิ่งไม้นะคะ โยกไหวไปมานะคะ โอ้สดชื่นค่ะ สดชื่น สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะหนาวมากๆเลยนะคะฟังเสียงลมนะคะเพื่อนๆค่ะ ลมพัดตึงเลยนะคะ เช้านี้ ที่อ่างทองนะคะเพื่อนๆค่ะก็ มาชมบรรยากาศยามเช้ากับเมย์นะคะ ทุ่งนาอ่างทองยามเช้านะคะ ลมแรงมากๆเลยนะคะ เสียงลมนะคะ เสียงนกเสียงกาเสียงไก่ขันยามเช้านะคะ สดชื่นด้วยกันนะคะ ยามเช้านี้ที่อ่างทองนะคะ ชมธรรมชาติแบบบ้านๆนะคะ เมย์ก็โชคดีนะคะ บ้านที่ปทุมก็แบบล้อมรอบไปด้วยธรรมชาตินะคะ ทุ่งนาป่าตาลนะคะ แล้วก็ธรรมชาติแบบสวน ไร่นานะคะ ที่นี่ก็เป็นธรรมชาตินะคะเพื่อนๆค่ะ นกตัวเล็กตัวน้อยนั่นนะนกอะไรไม่รู้นะคะนี่ตัวน้อยๆนะคะเพื่อนไม่น่าจะมองเห็นนะเพราะขนาดเมย์นี่เดี๋ยวลองซูมดูก่อนนะคะ ซูมภาพจะไหวเปล่านะคะ น้องตัวเล็กมากเลยอยู่ในทุ่งนานะ ไม่รู้นกอะไรนกกระจิบนกกระจาบ ตัวน้อยนะคะนั่นนะนั่นนั่นนะ น่ารักมากๆเลยดูนะคะรวงข้าวนะคะผิวไปตามแรงลมนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศนะคะ โอ้ยสดชื่นยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะ เช้านี้ที่อ่างทองนะคะหนึ่งพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าสวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศสดชื่นมากๆเลยค่ะ โอ้โห นี่ ลมนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นคลองแบบใหญ่มากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะแบบน้ำก็ลึกมากๆด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้แบบพอถนนตัดผ่านนะคะ มันก็ตื้นเขินกลายเป็นลำธารเนาะเป็นบึงเป็นลำธารที่แบบน้ำมันจะไม่ไหลออกไปทางไหนนะคะเพื่อนๆค่ะ เมื่อก่อนนี้ไม่มีถนนเนาะ มันก็แบบโล่งไปหมดนะคะ เสียงนกนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ยเซ็งแซ่ไปหมดเลยนะคะ โอ้ธรรมชาติยามเช้านะคะ ที่นี่เน็ตไม่ค่อยแรงนะคะ เมย์ไปตามหาเพื่อนๆช้านิดช้าช้าหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ มันจะไม่เหมือนอยู่ในที่ปทุมเนาะมันมี Wi-Fi ที่นี่เป็นเน็ตนะคะ เน็ตประจำเครื่องมันไม่แรงนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ต้องค่อยๆไปนะคะต้องพยายามไปหาเพื่อนนะคะ เช้านี้แบบลมแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> อ่างทองนะคะ อ่างทองนะคะ วันแรกนะคะลมแรงเลย ก็เดี๋ยวจะลองหาทางเอาจักรยานไปซ่อมนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้โห จะได้ปั่นแบบเลาะเที่ยวนะคะชมทุ่ง โอ้โหทุ่งนาเวิ้งว้างกว้างไกลนะคะเพื่อนๆค่ะ ตรงนี้โอ้บรรยากาศยามเช้านะคะพระอาทิตย์นะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ น้ำยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะสดชื่นมากๆเลยนะคะ ดูนะคะนี่นะคะ ต้นข้าวนะคะลมพัด <laughs> ลมพัดแบบลู่ไปตามแรงลมนะคะเพื่อนๆค่ะไม่รู้เพื่อนๆมองด้วยตาเปล่าจะเห็นชัดหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเมย์มองชัดนะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะ บรรยากาศธรรมชาติยามเช้านะคะทุ่งนาอ่างทองนะคะ บ้านโพทองนะคะโพทอง ตำบลคำหยาดอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ จะ สายหน่อยนะคะ เพราะว่าเมย์เดินนะคะ แล้วก็ลมแรงนะคะเพื่อนๆค่ะจะพัดเอากล้องเมย์ไปไหมคะเนี่ย ไปใกล้น้องก็จะหนีนะคะ เดี๋ยวเมย์จะลองซูมดูนะคะ ซูมจากไกลๆนะคะนี่นะคะ ก็น้องนกกำลัง หาอาหารอยู่นะคะนี่เนี่ย หนองน้ำนานะก็ด้านหน้านะคะเพื่อนๆค่ะ ธรรมชาติสวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะยามเช้านะคะ ก็ มีอะไรนะคะ ก็นอกจากธรรมชาตินะคะ บ้านนานะคะเพื่อนๆค่ะดูนะคะ นี่ต้องค่อยๆเดินไปนะคะ เดี๋ยวน้องจะหนีนะคะนี่นะคะ ชมนกชมทุ่งนายามเช้าก็มีนะคะ ธรรมชาตินะคะเพื่อนๆค่ะ ธรรมชาติบำบัดนะคะ <laughs> โอ้ย โอ้โห ลมนะคะเพื่อนๆค่ะ แรงมากๆเลยนะคะ ปะทะ เมย์ซูมดูนกไว้นะคะ ลืมซูมกลับมานะคะ ลืมดึงกล้องกลับมานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ สดชื่น <laughs> สดชื่นยามเช้านะคะ สูดลมเข้าปอด สูดลมเข้าปอดเยอะๆนะคะ มีคนวิ่งอยู่ถนนด้านนู้นเนี่ยริบๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ ทุ่งนา <laughs> ทุ่งนายามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะ ชมธรรมชาติ ชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้านะคะนี่ ชมน้องนกหากินอยู่ในทุ่งนานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ ของจริงไม่ต้องอิง <laughs> ของจริงเลยนะคะ ชมธรรมชาติของจริงนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ